สวัสดีค่ะ มาพบกับ GIT Podcast อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับหัวข้อเรื่องเก็บตกเรื่องเล่าและคำถามสุดแปลกเกี่ยวกับอัญมณีค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับแขกพิเศษนะคะ เป็นรักษาการหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบอัญมณีเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอัญมณีนะคะ คุณชเนนกันจักรวาลวิบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวันนี้นะคะเป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ที่รับฟังมาด้วยตนเองเลยนะคะ ก็คือเรื่องเพชรตาแมวค่ะ มีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ คุณทวดเขาได้เลี้ยงแมวไว้ แล้วก็แมวเขาก็ตายไปนะคะ คุณหลานนะคะเขาก็ทราบมาว่าเออคุณทวดเขาได้ฝังแมวไว้ ก็ไปขุดขึ้นมาแล้วก็เจอเออเหมือนเป็นเม็ดนะคะที่มาจากแมวเขาเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเพชรตาแมว ก็เลยสงสัยว่าเพชรตาแมวที่มาจากลูกตาแมวเนี่ยค่ะ กับเพชรตาแมวในทางเจมมันเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่าค่ะ
อันนี้เอ่อเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าเพชรตาแมวจริงๆอะเนอะว่าว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่เพชรตาแมวจริงๆเราเรามาแยกสองคำกันก่อนคำว่าเพชรกับคำว่าตาแมวคือเพชรคืออะไรมันมันก็คืออัญมณีตัวหนึ่ง
ค่ะ
กับตาแมวมันหมายถึงว่าอัญมณีหรือพลอยอะไรนี่แหละที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับตาของแมว
ค่ะ
สำหรับสำหรับท่าแมวแบบพี่แล้วกันเนอะ
อ่ะ
อ่ะเราก็จะรู้กันว่าโอเคตาแมวมันคืออะไรมันก็คือเป็นขีด
อือฮึ
ซึ่งเป็นลักษณะของการขีดออกมาเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
เอ่อตาของแมวจริงๆอะนะเอาเอาแมวเหมียวๆเลยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อด้วยความที่ว่าแมวเนี่ยมันสามารถที่จะปรับตัวเรติน่า
อือฮึ
ของตาของของแมวเนี่ยเพื่อรับแสงมากหลายแสงน้อย
ค่ะ อือฮึ
คล้ายๆกับต่างคนจริงๆต่างคนก็เหมือนกันเราก็จะมีเรติน่าในการที่จะปรับเพื่อรับแสงเข้า
ค่ะ อือฮึ
หรือหดถ้าเกิดว่าแสงข้างนอกมันเยอะ
ค่ะ
ตาเราก็จะหดเพื่อให้รับแสงเนี่ยมันพอดีกับสิ่งที่เราเห็นตาแมวก็เหมือนกันในแมวอ่ะเพียงแต่ว่าในแมวเลยเนี่ยเราเห็นของเรติน่าของแมวได้อย่างชัด
อือฮึ อืม
แมวถ้าเกิดอยู่ในที่มืดมันก็ตากลมๆแบ๊วๆนะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในที่สว่างมันก็เป็นขีด
ค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ
ทีนี้ในพลอยเองเนี่ยมันก็มีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เราเรียกว่า cat eyes
อือฮึ
ซึ่งเป็นลักษณะของคล้ายๆขีดขึ้นมา
ค่ะ
มันเกิดจากมลทินภายในที่มันเป็นเส้นเข็ม
ค่ะ
เรียงพาราเลียลกัน
อ่า
เรียงขนานกันนะแล้วแสงที่มันตกกระทบกับเส้นเข็มนั้นนะมันเกิดสะท้อนออกมาเป็นเส้นขึ้นมา
ค่ะ
เป็นตาของแมวอันนี้เราเข้าใจก่อนว่าอะไรคือเพชรตาแมวมันก็คือพลอยที่มันมีปรากฏการณ์ตาแมวขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันมีมากมายหลายชนิดมากเลยอย่างที่เรารู้กันชัดๆถ้าเกิดนพเก้าเราก็เรียกกันว่าไพฑูรย์นะภาษาไทยมันก็คืออะไร
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
cat eye chrysoberyl ซึ่ง chrysoberyl ก็ไม่ได้เป็นพลอยตัวเดียวที่มันมีปรากฏการณ์ cat eye ตัวนี้
ค่ะ
มันก็มีตัวอื่นอีกอะพาไทต์ก็มี
อืม
ทูมาลีนก็มีควอตซ์ก็มี
ค่ะ ค่ะ
เอเมอรัลจริงๆก็มี
ค่ะ
ซึ่งหลายตัวมากเนี่ยทีนี้พอมาถึงตัวแมว ที่เขาเจอกัน
อืม
หนึ่งเลยเออไม่เคสเนี้ยคือคือต้องบอกก่อนว่ามันมาเรื่อยๆเรื่องพวกนี้มัน
ใช่ เรื่องนี้มาเรื่อยๆ
มันจะมาเรื่อยๆมันจะมีตำนานเรื่องเล่ากันมาเรื่อยๆคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้
ค่ะ
อันนี้เอ่อบอกตามตรงว่าอืมก็ก็เพิ่งเคยได้ยินว่าขุดมาจากศพแมวเลย
ขุดมาจากศพแมวเลยค่ะ
อืมว่าแบบเหมือนจะการันตีละว่ามันมาจากแมวจริงๆ
ตาแมวแน่นอนค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องเข้ามาใจเข้าใจองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต ของของร่างกายสิ่งมีชีวิตของของคนก่อนหรือของสัตว์ก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันมีอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ที่ มันจะออกมาเป็นลักษณะของก้อนอะไรแบบนี้
อือฮึ
ก้อนนิ่วก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดเราพูดกันจริงๆเราพูดกันตามตรง
ค่ะ
ก้อนนิ่วก้อนนิ่วก็ได้ก้อนนิ่วจริงๆมันมันมันมีหลายประเภทเนอะก้อนนิ่วมันมีตั้งแต่ตัวแคลเซียมที่มันมันมาเกาะรวมกัน
ค่ะ
หรือก้อนนิ่วบางอย่างมันก็เกิดจากตัวโปรตีนก็ได้ที่มันมาเกาะรวมกัน
อือฮึ
มันมันเป็นไปได้หลายอย่าง
ค่ะ
คือ หนึ่งเลยด้วยความที่ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเนี่ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น
อืม
จบทางด้านวิทยาศาสตร์มา
ค่ะ
ประเด็นหลักๆเลย เราไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง
ใช่
ว่ามัน มายังไง
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ตอบให้ไม่ได้ และหลักๆเลยสิ่งที่เราตรวจออกมา เราก็ไม่สามารถลงให้ได้ว่าเป็น cat eyes
ใช่ใช่
เพราะว่า หนึ่งเลยพี่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นก้อนอะไร
เป็นก้อนอะไรสักอย่างค่ะ
สักอย่างมาซึ่งถ้าถามพี่มันเป็นสมมติฐานของพี่มันอาจจะเป็นก้อนนิ่ว
อืม
จากแมวก็ได้ในตัวแมวเราก็ไม่รู้หรือ
ค่ะ
ตอนที่เขาเอาดินมากบอ่ะ มันอาจจะมีก้อนหินหรือกรวดอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ไปขุดแล้วก็เจอขึ้นมาใช่มันเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม ค่ะ บังเอิญขุดมาเจอ อืม ค่ะ
คือตัวพี่เองจริงๆก็ก็เคยได้ยินอะไรแบบนี้เนอะเราต้องเข้าใจว่า หลายคนก็ก็เอามาตรวจ
ค่ะ
เคยรับอยู่สายหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของตาแมวจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆกันมากนะเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาจากศพแมว
อืม
มาจากตาแมวที่เสีย
อ๋อ
เขาบอกตาแมวตัวเนี้ย มันเสียซึ่ง
เป็นตาเป็นต้ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แมวเป็นต้อเนี่ยพอแมวเป็นต้อปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าในวงการข้างนอก เขาก็จะถือว่าแมวตัวนี้เป็นแมวตาเพชร
อืม
เพราะว่ามันขุ่น มันขาว
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าแมวตัวนี้แมวตาเพชร เขารอแมวตัวนี้ตาย
อ๋อ
แล้วก็เอาลูกตามันมา
อ่ะแล้วแมวตาเพชรตาเป็นเพชรแล้วเป็นเพชรไหม
ไม่ไม่ได้เป็นเพชรมันมันก็เป็น
อ๋อ
มันก็เป็นแมวที่มันเป็นตามันเป็นต้อใช่
เป็นต้อ ค่ะ
แมวที่แก่แล้วอ่ะเป็นต้อกระจกอ่ะมันมันขาวอ่ะ
อืม ค่ะ
พี่พี่มีแมวตัวหนึ่งก็ ที่เคยเลี้ยงไว้ ไอ้ทรายน่าจะอายุสิบแปด สิบเก้าปี
อืม
ตาก็จะมองไม่เห็นตาก็จะเป็นฝ้า
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเออเห็นแบบนั้นปุ๊บแล้วก็เราแมวตาย แล้วก็เอาลูกตามา
อืม
แล้วของเนี่ยแมวตาเพชร
อือฮึ
เป็นเป็นเพชรตาแมวเออเป็นเพชรตาแมวแล้วก็คือคือแมวมันเป็นแมวตาเพชรไงแล้วพอดึงออกมาปุ๊บก็เป็นเพชรตาแมวใช่
เออ ค่ะ เอามันก็กลายเป็นเพชรตาแมวโอเค
แล้วเขาก็จะเอามาให้เราตรวจ
ค่ะ
เพื่อให้ออกว่ามันมาจากตาของแมว
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็แบบเออเดี๋ยวก่อนครับ
ให้มันคนละเรื่องในทางเจมมันคนละเรื่องกัน
มันคนละเรื่องกันนะของเรา
ค่ะ
เราตรวจอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอัญมณี
ค่ะ
แต่ลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ละคือเราเราไม่สามารถออกให้เขาได้เขาก็มาหลายรอบมาก
ค่ะ ค่ะ
เอามาแล้วมันก็เป็นก้อน ขาวๆอ่ะ
ค่ะ
เอออยู่ในตลับพี่ยังจำได้แล้วก็
อืม
เราก็ออกให้ไม่ได้เราก็คืนเขาเขาก็พยายามโทรมาบอกว่าเนี่ยมันมาจาก ตาของแมวจริงๆอะไรเงี้ยก็แบบก็รู้ไม่ได้ว่าจะเขาจะแบบโกหกหรืออะไรแต่ เราหลักๆเลยเราไม่มีฐานข้อมูล
อือฮึ
ว่ามันมาจากตาของแมวจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เออพี่พูดว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่เยอะเหมือนกันใน
ค่ะ
ในตามท้องตลาดในเรื่องเล่าด้วยความที่ว่า หนึ่งเลยขอย้อนกลับไปเลยนะว่า จริงๆทำไมทุกคนถึงมาพูดเรื่องเพชรตาแมวหรืออะไรอย่างนี้กันด้วยความที่ว่า ถ้าสายมู
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อถ้าเอาเข้ามาจับปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เอ่อมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเพชรตาแมวเนอะว่ามันมันให้
อืม
อะไรนั่นแหละตามความเชื่อของเขาค่อนข้างเยอะเนอะว่าเออมีแล้วมีครอบครองแล้วมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เข้าใจว่าเออเขาก็เลยตามหากัน
ค่ะ อืมค่ะก็คือสรุปได้ว่า เพชรตาแมวที่มาจากลูกตาแมวกับเอ่อพลอยตาแมวที่อยู่เป็น gemstone นะคะเป็นอัญมณีก็คือจะเป็นคนละชนิดกันนะคะค่ะมาถึงเรื่องเล่าที่สองค่ะอันนี้ขอเรียกเป็นตำนานดีกว่าเกี่ยวกับเหล็กไหลนะคะก็คือ
ใช่
จากที่ทราบมาค่ะว่าเหล็กไหลเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอในถ้ำแล้วก็ต้องเอาตัวน้ำผึ้งอ่ะไปชโลมก่อน
อืม อืม อืม
อ่าแล้วค่อยเอาไฟลน
อืม
และเหล็กไหลก็จะค่อยๆไหลออกมากินน้ำผึ้งมาเล่นไฟสามารถยืดตัวได้สามารถตัดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ในทางวิทยาศาสตร์หรือทางเจมเนี่ยค่ะ มันมันยังไงคะ
โอเคเอาอย่างนี้ก่อนเนอะก่อน ก่อนที่พี่จะมาทำงานที่นี่เนอะ
ค่ะ
พี่เคยได้หนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง เหล็กไหล
ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะก็เรียนจบเจมแล้วแหละ
ค่ะ
เรียนเรียนจบเรียบร้อยแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรยังไงบ้างทีนี้ในหนังสือเล่มนั้นที่ที่คุยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลโดยเฉพาะเนี่ยอย่างที่ตาลพูดเมื่อกี้แหละว่าการที่จะทำพิธีตัดเหล็กไหล
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
เนอะแล้วเหล็กไหลเอง แล้วเหล็กไหลเอง
ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีแค่ประเภทเดียว
ค่ะ
มันก็จะมีหลายประเภทมากพญาเหล็กไหล
อืม
เอ่อเป็นรังของเหล็กไหลเขาก็จะต้องเข้าไปในถ้ำแล้วก็ทำพิธีอย่างที่ตาลบอกว่าเอ่อจุดไฟจุดเป็นเทียนด้วยนะไม่ได้เป็นไฟปกติก็คือเป็นเทียนแล้วก็ใช่
ค่ะ อ่า จุดเทียนทำพิธี อ่า
สวดมนต์แล้วก็คนที่จะเข้าไปตัดเหล็กไหลเองก็ต้องแบบมีวิชาเอาง่ายๆเหล็กไหลถึงจะออกมา
ค่ะ
ทีนี้ในทางเจมเหล็กไหลคืออะไร
อืม
ถ้าเกิดเราไป search เข้า Google เลย
ค่ะ
พิมพ์คำว่าเหล็กไหล สิ่งที่ออกมาคือฮีมาไทต์
อืม
นี้เราเข้าใจก่อนว่าฮีมาไทต์ฮีมาไทต์เป็นมาเป็นแร่เหล็กตัวหนึ่ง ด้วยแค่ไฟจากเทียนเนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างยากเนอะ
ใช่
ในในการที่จะทำให้ตัวเหล็กมันหลอม
อือฮึ
ออกมามันมัน ค่อนข้างยากและ สำหรับพี่เองเป็นไปไม่ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเนอะงั้นเนี่ยถ้าถามเลยว่า
ค่ะ
ถ้าเราคุยกันเรื่องเกี่ยวว่า ตำนานของเรื่องเหล็กไหล
อือฮึ
แล้วนะเกี่ยวกับเรื่องทางเจมปุ๊บ เหล็กไหลกับเจมทางเจมคืออะไรพี่ก็ต้องตอบว่าคือฮีมาไทต์ก็คือแร่เหล็กตัวหนึ่ง
อืม แล้วทางโลหะค่ะโลหะวิทยา
โลหะวิทยามันก็คือเหล็กอ่ะ
มันก็คือเหล็ก
<laughs> มันก็คือเหล็กมันก็คือเหล็กตัวหนึ่งซึ่ง
อืม
อย่างที่เรารู้กันนะเนอะถ้าถ้าถ้าเราพูดในแง่ของโลหะวิทยาเราก็ต้องเอาฮีมาไทต์
ค่ะ อือฮึ
มาทำเรื่อง phase diagram กัน
อ่า
ถูกปะเพื่อเราหาตัว
ค่ะ
melting point
อืม
แล้วเราก็ไปต้องไปดูย้อนไปดูความร้อนที่ได้จากจากเทียน
จากเทียนอ่า
ที่ใช้อ่ะโอเคพี่อาจจะให้โอกาสว่าเทียนหลายเล่ม
ค่ะ
ไม่ได้เล่มเดียวนะอ่ะอาจจะให้ความร้อนที่ที่เข้ากันตรงนั้นแล้วขึ้นมา
อืม อืม
มันก็พูดยาก
ค่ะ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ้าให้พี่สรุปเลย พิธีการหาเหล็กไหล
ค่ะ
จริงไหมไม่รู้ พี่ต้องตอบตรงนี้ก่อนไม่รู้ทำไมถึงไม่รู้เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยเข้าไปเราไม่เคยเข้าไปในถ้ำที่เขาบอกว่ามีรังของเหล็กไหลเราไม่เคยเข้าไปตรงจุดนั้นว่าเอ๊ะของที่ออกมาที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไรยังไงกันแน่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่พูดได้คือว่าสิ่งที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเหล็กไหลพอออกมาตรวจ
ค่ะ
ทางด้านอัญมณี
ค่ะ
พอเอามาตรวจทางด้านอัญมณี มันคือฮีมาไทต์
อืมค่ะ
พี่มีอีกเรื่องหนึ่งสนุกสนุก
ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับ ตาแมว
อืม
กับเหล็กไหลเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เรื่องที่เนี้ยเออ มันเป็นเรื่องที่ ถามว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องความเชื่ออะไรเงี้ยในในในสายมูอะไรเงี้ยใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ
พี่ขอย้อนไปในสมัยที่ยังอยู่ที่จุฬา
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นพี่ว่าพี่เข้ามาทำงานใหม่ๆเลย ไม่นาน มี มีคนหนึ่งเอาพลอยมาให้ตรวจ
อืม
อยู่ในตัวเรือน
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเเขาก็ยื่นเข้ามาซึ่งพอเราดูปุ๊บอะเราเราก็พอจะรู้คร่าวๆกันเนอะว่ามันเป็นพลอยอะไรยังไง
ค่ะ
เออพี่พี่ดูคร่าวๆแล้วพี่ก็เอ๊ะมัน มันไม่น่าจะเป็นพลอยพลอยจริง
ค่ะ
เนอะมันอยู่ในตัวเรือนเรียบร้อยนะเป็นแหวน แล้วก็เออเป็นอัดดูปุ๊บก็รู้ว่าเป็นควอตไซต์ย้อมสีย้อมสีแดงมาไม่ใช่ทับทิมซึ่งตัวเขาเขาคิดว่าทับทิม
อืมค่ะ อืม
ตอนนั้นเราด้วยความที่ว่าสถาบันเราเป็นสถาบันที่ไม่หวังผลกำไร
อืมค่ะ
พี่ก็เลยคุยกับเขาว่าเออจะส่งตัวจริงไหมเพราะว่าเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นพลอย
อืม
ตัวอื่นที่ไม่ใช่ทับทิม
ค่ะ
พี่ก็พูดคำนี้ขึ้นมาเขาก็เขาคิดว่าเป็นทับทิม
ค่ะ
เขาก็เลยโอเคถ้างั้นเขา เขาไม่ตรวจฉะนั้นเขาก็ถามพี่ต่อว่าเออพอจะบอกได้ไหมว่ามันคือพลอยอะไรยังไงตอนนั้นก็เลยก็เลยคุยกันคุยกันว่าเออดูแล้วมันน่าจะเป็นขวดย้อมสีในงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาเขามีลูปนะก็คือลูปส่องผ้าของเขาอะ
อา
อ่ะเขาก็ส่อง แล้วเขาบอกว่าเออก่อนก่อนส่งมาเขามาเขาส่องแล้ว
ๆค่ะ
แล้วเขามั่นใจว่าเขาเป็นทับทิมแน่ๆหรือเป็นพลอยที่มีค่า
อืม ค่ะ
เพราะว่าข้างในเขาเห็นเป็นเกล็ดระยิบระยับซึ่งมันก็คือเป็นพวกไมก้า
อาๆ ค่ะ
ที่อยู่ในควอไซต์แล้วมันสะท้อนออกมา
อือฮึ
พี่ก็โอเคก็ก็ไม่ว่าอะไรเขาอะไรอย่างนี้ ก็บอกเขาไปเขาก็ถามกลับมาว่าการย้อมสีอ่ะ มีมาตั้งแต่สมัยไหน
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าโอเคถ้าจดบันทึกกันจริงๆสมัยอียิปต์แล้ว อียิปต์มีการย้อมสี ตัวหินเป็นสีน้ำเงินย้อมให้มันเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเพื่อเลียนแบบพวกลาปิสลาซูลี่พวกเลียนแบบเทอร์ควอยซ์
ค่ะ
พี่บอกมีมานานมากแล้วเขาก็พูดกับพี่ขึ้นมาว่าอะไรปะ บอกอืมถ้างั้นก็เป็นไปได้เพราะแหวนวงเนี้ย
มาจากอียิปต์เหรอ?
มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อ ค่ะ
พี่ก็ฮะอ๋อเก็บไว้ขนาดนั้นเหรอครับเก็บไว้มานานอย่างนั้นเหรอต้องบอกไว้ก่อนนะตัวเรือนเป็นตัวเรือนทองเหลือง
ค่ะ อือฮึ
พี่บอกเก็บไว้นานงั้นเขาอ๋อไม่ใช่ผมได้มาที่ท่าพระจันทร์
อืม
พี่ก็ เริ่มแปลกๆละเริ่มอืมยังไงอยู่ก็เขาก็ พยายามจะเงียบพี่ก็เลยต้องถามต่อว่า รู้ได้ไงครับว่ามาจากรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
คำตอบคือ
เขาบอกมาเหรอ?
เขานั่งทางใน
อ๋อ
เขาบอกเขานั่งทางใน
ค่ะ
แล้วมีคนเดินมาบอกเขา
อา
ว่าแหวนวงเนี้ย มาตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
อ๋อ ค่ะ
อันนี้อันนี้บอกไปก่อนเนอะ ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเจอลูกค้าลักษณะนี้ เราอิกนอเขาไม่ได้นะ
ใช่ ๆ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเขา
มันเป็นความเชื่อเราต้องเข้าใจ ประเด็นหลักๆก่อนความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ
เขาเชื่ออย่างนั้นเราไปแย้งอะไรไม่ได้
ใช่
เราก็ ตอนนั้นสิ่งที่พี่ทำทำได้อย่างเดียวคือพยักหน้าและตอบคำว่า
ครับ
ครับ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยก็คืออ๋อครับ ได้ครับก็เราก็ยืนยันคำตอบไปว่าเออมันไม่ใช่ทับทิม
ค่ะ
พี่ก็ตอบไปยืนยันว่ามันไม่ใช่ทับทิม ตอบไปอย่างเดียวเลยตอบคำอื่นไม่ได้เลย
ค่ะ
จนสุดท้ายเขาก็โอเคเขาพอใจในคำตอบเรา ว่ามันไม่ใช่ทับทิมเขาก็กลับไป
อืมค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำไมถึงยกมาเล่าให้ฟัง ต้องเข้าใจว่า เราอยู่สถาบันอัญมณีกันเนอะ มันมี คนคาดหวัง
ค่ะ
กับตัวเราที่อยู่ในสถาบันอัญมณีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มันไม่ไม่ใช่แค่เรื่อง เหล็กไหล
อืม
มันไม่ใช่เรื่องแค่
ตาแมว
ตาแมวอะไรพวกนี้บางทีเขาอาจจะมาถามอย่างอื่นเราที่เกี่ยวกับอัญมณี
ค่ะ
หลักที่พี่ใช้ประจำเลยนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ตอบ
ใช่
เราก็ไม่ตอบอะไรไม่รู้ก็ตอบไม่รู้
ค่ะ
มันมันไม่สำหรับพี่มันไม่น่าอายแล้วมันก็ไม่ ไม่ได้เขินไม่ได้อะไรด้วยว่าเฮ้ยทำไมไม่รู้เอ้าก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้แล้วพอเราไม่รู้แล้วยังไงต่อสิ่งที่พี่ใช้ประจำเลยถ้าสนิทกันก็บอกอ่ะไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราเจอกันแรกเราก็ตอบว่าอืมผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเกิดอยากรู้เราสามารถจะแนะนำเขาได้ว่า ลองไปหาคนนี้สิลองไปตรงนี้สิอ่ะอีกเรื่องนึงเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นวิชาการนะ
ค่ะ
แอมเบอร์
อ่า
อัมพันธ์
ค่ะ
มีคนมาตรวจแล้วอยากรู้ว่า
แมลงข้างใน
แมลงข้างในเป็นพันธุ์ไหน
อ่า โอ้โหค่ะ
ตอนนั้นอยู่จุฬาเหมือนกัน
ค่ะ
ไปเข้าห้องสมุด อัน แสนกระทัดรัดสมัยนั้น เพื่อหาหนังสือแอมเบอร์แล้วเปิดดูว่า
ค่ะ แมลงนั้นพันธุ์อะไร
เป็นแมลงพันธุ์ไหนจนสุดท้ายมาคิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราจบอะไรมา
ค่ะ
เราจบ gemology มันควรจะเป็นหน้าที่ของ นักบรรพชีวัน
อืม
ส่งเขาต่อ
ค่ะ
พี่ส่งเขาต่อเลยเออไปหาคนที่จบบรรพชีวันดีกว่า คุณไปถามตรงนั้นเพราะว่า สิ่งที่ได้จากเรามันไม่ได้เป็นความรู้ที่มันเราเชี่ยวชาญ
ค่ะ
เราเชี่ยวชาญบอกเขาได้แค่ว่าอันนี้ amber
ค่ะ
แท้ หรือ imitate
อืม
จบ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับฟังความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องที่แถมมาอีกสองเรื่องนะคะซึ่งน่าสนใจมากๆค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นัทมากๆค่ะขอบคุณค่ะที่มาให้ความรู้ของเรากับเราในวันนี้นะคะค่ะ GIT Podcast วันนี้นะคะขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ